ป่าเขาบนเกาะภูเก็ตอาจจะบรรลัยยิ่งกว่านี้นะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2567 กระทรวงทรัพยากรได้ประกาศว่าต่อไปนี้ที่ดินเอกชนซึ่งอยู่บนป่าเขาเนี่ยครับณระดับความสูง 81 ถึง 140 เมตร สามารถสร้างบ้านเดี่ยวได้แล้ว โดยมีขนาดประมาณสัก 90 ตารางเมตร อย่างนี้ป่าเขาของเราคงถูกบุกรุกกันบรรลัยหรือเปล่า เพราะต่างคนต่างอ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของหรือไม่ และถ้าวันนี้มีที่ดินเอกชน ซึ่งอยู่บนป่าเขาระดับความสูงถึง 81 ถึง 140 เมตร เราน่าจะเวนคืนมาให้หมดนะครับ เอามาเพิ่มเติมพื้นที่ป่าเพื่อความสุขของส่วนรวม ดีกว่าที่จะให้มีการก่อสร้างบ้านกันแบบนี้ ซึ่งบ้านหนึ่งสร้างได้ต่อไปก็จะบุกรุกกันสร้างมากกว่านี้หรือไม่ ป่าเขาบนเกาะภูเก็ตยิ่งจะบรรลัยหนักขึ้นหรือไม่ ช่วยกันคิดนะครับ